เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตู
หลังชนฝาก่อนหลังชนฝาก่อน
เอ้ยมันจะเอื้อ
อุ้ย อ๋อตาย
สโมกไม่ทัน
เอ้ยยากยากโอ้โอ้โอ้ประมาทประมาท
โอ้โอ้
ไม่น่าประมาทมันเลย
ล่วง โอเค
โอ้โห
Revive Second Life อ้าว
เออ
<laughs> ล่วง สำหรับ buff ในสัปดาห์นี้นะครับผม Class Weakness สามอันเลย ก็คือ Class Medic Fixer และ Slasher ทั้งสามคลาสนี้จะมีเลือดน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะทำ damage น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน แต่เรา ไม่หวาดกลัวผม <laughs> เราเล่น Fixer ผมเล่น Fixer
ผมไม่หวาดกลัวดิเข้าไปนี่ผมบอกเลย
แล้วกัน
อุ้ยตัวสั่นเลยผมบอกเลยเข้าไปเดี๋ยวตัวสั่น
ส่วนคุณตันก็เล่น Medic ไปนะผม ถ้ามี Slasher อีกคนนี้ก็มันเลย
อ๋ออีกคนหนึ่งพอดีว่าตังค์ไม่พอจน มาก็จนครับ
เฮ้ย คุณไม่เล่นหมอคุณ ไม่ challenge เอาซะเลย
<laughs> เอาเป็นหมอยังไม่รอดอ่ะพี่จะเอายังไง
คุณแค่นี้คุณกลัว
ไหวเหรอ
แค่นี้คุณกลัวเหรอ
คุณว่าผมเลยเอ้ยมากดเลยไม่ต้องพูดมากนะกดเลย
แค่นี้คุณ
ไม่พูดมากกดเลย
<laughs> แค่นี้คุณ
ไม่คุณเงียบไปเลยผมผมผมไม่ไอ้ละผมไม่กลัวละเออใครมาสบประมาทไม่ได้
แค่นอม แค่ normal ยังไม่ไหว คุณจะ
เฮ้ยโนโม่กระจอก
เล่น extreme ได้ยังไง
เออ มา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 ไม่ต้องพูดมากเล่นเลย มาเอาให้มันจริงเอาให้มันจริงจัง ต้องต้องเออมันต้องมีแบบ warm warm เมื่อกี้แค่ warm warm
อ๋อ วอร์ม
ใช่แค่ warm warm มาครั้งนี้เอาจริง ให้ไม่ได้นะเอาจริงนี่ มาเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน
เขาอุตส่าห์ท้าทายเรามาขนาดนี้เราจะมาปรุงเปลี่ยนคลาสได้ยังไง
ได้ผมไม่เปลี่ยน มาครั้งนี้
ไม่งั้นมันจะเรียก
ครั้งนี้จริงจัง
ไม่งั้นจะเรียก challenge ได้ยังไง
<laughs> ปิดไปเลยไม่ต้องดูดูทำไม
<laughs> คนหัวร้อนสองพันยี่สิบ
มาไหน นี่ ก็แค่ซอมบี้โง่ๆใครกลัวเฮ้ย เก็บให้หมดเลยไหนอยู่ไหน
คนหัวร้อน
มาค่อยๆไปค่อยๆไปนะโอเคโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปช้าๆ มันยังไม่รู้ตัว
เอาจริงๆคือ
แค่ตอนนี้
ถ้าเดินเดินมันก็ไม่ alert นะ แต่ถ้าวิ่งอ่ะมัน alert เลย
อ๋อแล้วก็ต้องเดินใช่ไหมพี่
เดินธรรมดาเนี่ยมันไม่
เนี่ย
alert นะ แบบเนี้ยเอ้ย
ไม่อ่านเลยมันมาเนี่ยหลังเต็มเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ อันนี้ wave อันนี้ wave
โอ้โหไม่อ่านเลย เดี๋ยว สุดยอดเลย อืม
อืม
โอเคเขาบอกว่าห้ามเดินใช่ไหมพี่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยป้องข้าวหลามอุ้ย
คอสโบด้วย
เออ
อย่าหยิบดีกว่า เมื่อวานมีบทเรียนกันแล้วนี่หว่า
ผมไม่เอาอะ <laughs> บทเรียน
บทเรียนคอสโบ
เออเมื่อวานนี้อะไรนะผมมีของฝากจะให้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเลิกเลิก
อ๋อเกี่ยว
โอ้โห damage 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 โอ้โห
เกี่ยวสิแบง ตาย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 โอ้เฮ้ยใครใครมาแขก
อุ้ย อุ้ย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 
อุ้ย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 
สงสัยพี่คงต้อง ใช้มันแล้วล่ะ
อุ้ยท่านผบมา
อุ้ย
เฮ้ยท่านผบ
ลบน้อยลบน้อย ของแรงมาอุ้ย
เฮ้ยท่านท่านผบ โอ้ยโอ้ยท่านผบท่านผบ
โอ้โห
เอ้าท่านผบ
ไม่ตายด้วย
ท่านผบตายแล้ว โอ้เสียงเสียงเดี๋ยวเดี๋ยว
มี
เฮ้ยต้องต้องฉีดยาให้เพื่อนสักหน่อย
ตาย นี่ นี่ โอ้โหไม่
อะไรพี่
มัน nerf damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า หรือแปดสิบ
มันเลยยิงช้าพี่มันยิงยิงช้ามาทีละคนทีละคน จะวิ่งหนีมันทำไม
โอ้ยคนติดยา
เออเป็นไรมันเป็นไรทำไมเสียงมันฟินจังเลยพี่ เสียงกำลังทำอะไรบางอย่าง
ไปครับผม
มาเราจะเดินใช่ไหมเขาบอกให้เดินใช่ไหมจะได้ไม่อันเลิศ
เอ้ย เสียบ
เฮ้ยแต่เวลามันร้องมัน
เออ
เสียงอะไรเมื่อกี้
หมดกัดหมดกัด
อ๋อมดกัดมดกัด มดกัดมันต้องอุ้ยเจ็บจังเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอพี่ทำไมต้อง
เอ้ยอย่า
เสียง <laughs> ทำไมต้องเสียงแบบฟินฟิน ข้างหน้านี่ใช่เลย
ไม่รู้สิ
เอ้ยเอ๊ะ มาสิงตัวกระสุนกระสุน อ้าวศพบัง
โอเค เฮ้ยชิบหายเอ้ยเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยงานเข้ามาแล้วตับตับไม่ตายไม่ตาย
อุ้ย กางเกงสีแดงวอร์ม
ไม่ตายไม่ตายอ้าว
โอ้โหดาวโอ้โหเลือด
แรงแรงแรง
เฮ้ยเฮดเฮดอ้าว
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ยิงไปก่อนยิงไปก่อนอีกทีนึงอีกทีนึง เอาเดี๋ยวเราค่อยอีกทีนึงก็ได้ประหยัดประหยัด ยังไม่มีชิปหาย มาแป๊บดูก่อน
รถไฟไปปูซาน
<laughs> คนละเรื่องพี่ มันต้องญี่ปุ่นพี่อันนี้มันไม่ใช่อันนั้นเกาหลีหรือเปล่าวะ
เกาหลีเกาหลี
อ๋อเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่น อันเลยยังเนี่ยยังนะ ยังโอ้วันเลยยังเนี่ย
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยตายแล้วพี่ตายแล้วนะ
เอ้ย
มีเรื่อยชิบหาย
เอ้ยพี่เจอกองพี่เจอกองอยากไอ้นี่
เอ้ ย กองเลยกอง
I need protection I need protection เอ้ยอุ้ยชิบหายเสียงเสียงเสียงเฮ้ยเสียงอัปมงคลเสียงอัปมงคล
ไหนวะโอ้ ย พี่ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอหมออึดอยู่อุ้ยหมอจะตายอุ้ยหมอไม่อึดแล้วหนีแป๊บหนีแป๊บอุ้ยหมอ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 จะตายช่วยด้วย
รีทีทรีทีทรีทีท
ถอยถอยยังบอกบอกเดินช้าๆจะอันไม่อันเลิศสุดท้ายก็อันเลิศอยู่ดี
เออ ไม่ไหวแล้ว ต้องเปิดแล้วอย่างนี้ เฮ้ยเสียงมันหลังเข้าปะเนี่ย ไม่ใช่นะโอเคอุ้ย smoke ไหม smoke ไหมพี่เปิดกล่องนะ เฮ้ยเสียงเสียงเสียงมา อ้าวทำไมเงียบอ่ะ <laughs> เฮ้ย อ้าวเงียบเฉยเลย คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ยทำไมคุณเงียบอ่ะ ไม่ดับแล้ว <laughs> ทำไมคุณเงียบอ่ะบ้าน เฮ้ยผมเหงาเนี่ย <laughs> ผมเหงา ทำไมคุณเงียบอ่ะ
เหลือง ยิงนะ
ฮะ
อ่าผมผมรู้คุณได้ยินเสียงผมอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ยัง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 ไม่เลิกยังไม่เลิกผมยิงกดทีเดียวพี่ตายนะ
<laughs> คุณตายคุณไม่มีคนช่วยนะสิ
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ยแล้วผมไปช่วยไม่ดีพี่ตายไปแล้ว ผมต้องให้ผมช่วย ไม่งั้นพี่ไม่รอดหรอก แล้วคุณคุณไปไหนครับหากล่องหากล่องหรือหาอะไรก็ได้ครับขอกระเป๋ายาหน่อยผมไม่มีกระเป๋ายา
อืม
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ถ้าจำไม่ผิดมีบิชชาร์จแถวๆเนี้ย อุ้ยอุ้ย
เสียงอ้าวงาน้เข้าแล้ว
อุ้ยอุ ย อุ้ยโอ้โหไอตัวเสียงดังมาอีกแล้ว เฮ้ย
โอ้งานเข้า เราขึ้นอีกคนนี้ขึ้นไปข้างบนนะพี่
smoke ไหม smoke ไหม smoke วิ่ง
สโมกสโมกวิ่งก็ดีนะพี่
ไปเลยไป
เอาเลยพี่ไม่ทันแล้วอุ้ยวิ่ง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 จ้าวิ่งจ้าขึ้นขึ้นลำขึ้นอ้าวข้างหน้าตายตายยังยังยังซ้ำอีกซ้ำอีก
โอ้โหไม่ตายด้วย ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยตายยากจังวะฮะ
โอเควิ่งขึ้นบนเลยวิ่งขึ้นบน
วิ่ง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 ไม่ต้องสนทิ้งบอทแม่งเลย
โอ้โหของเพียบ
เดี๋ยวบอทก็มา เฮ้ยจัดจัดแล้วพี่จัดจัดแล้ว
เฮ้ย ขอไอ้นี่แล้วกันอืมคุ้มกันให้อยู่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยตกจังเลยนะเราเนี่ย
ถอยไปถอยมาไหมผมจะได้ฮิวให้โอเคมีปืนหรืออะไรให้ผมไหม
เอาให้เต็ม ฮิวให้เต็มเลยมันมีกล่องเนี่ย
ขอหน่อย ต้อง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 ฮิวให้บอทละบอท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 ต้องได้ด้วย บอทบอทจะตายบอทจะตาย
โอ้เร็วๆหน่อยนะครับผม อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เอาติดเชื้อ
infect infect อุ้ยเหมือนมีประเด็น
เอ้ย
จุกจุกรอบเสา <laughs> จุกรอบเสาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามาสิชนมาชนมาเอ้ยอุ้ยโอ้โห
ผบ ผบมาผบพี่ยิงมายิงมาผบผบ อ้าวเรียบร้อยผบผบผบตายผบ
หลุด หลุด กำลังจุกเสาอยู่เลย
เฮ้ยงานงานงานมาละ
อุ้ยชิบเอ้ยเอ้ยนี่แท็กดาวแท็กแท็กแท็กดาว
แท็กแท็กดาวแท็กดาวเข้ามา
เฮ้ย เอาเปล่าคิส
อุ้ยชิชิสโบวี
เฮ้ยอุ้ย ไม่เอาพี่เอานะ
อุ้ยของเด็ดเด็ด เอ้ยเอ้ยพี่เอาปืนนี้มาแลกกับผมเลยปืนปืนเนี่ยปืนปืนเก็บฝูงใหญ่เออปืนนี้อยากได้มานานละ
โอเคนะครัช
เหมือนของขวัญของคุณพระเจ้า
<laughs> พร้อมลุย
เออไปคนแรกเลยส่งไปตายก่อนเดี๋ยวผมตามไปที่หลัง เดี๋ยวผมอยู่หลังไม่เป็นไร
ขอให้ล็อกเกอร์มาแดก
มันตายแล้วพี่มันไม่มีแล้ว อืมปืนนี้แหละทีเดียวตายมาได้ของ
เดี๋ยวนะ
เสียงอะไรวะ
คันนี้เอ้ย พี เอส ดับเบิลยู
เออเอาปืนปืนนี่ มาเก็บทีละตัว เล็งหัวอุ้ยแม่นอย่างมันจับกวางไง
Wolver
มาทีละตัว
โอเคไหนๆก็เลยละ Wolver แล้วกัน โอเค
อีกไหมเคลียร์ เสียงเสียงของขวานั่นไงว่าละ
มา เตรียมพร้อมให้ดีเตรียมพร้อมให้ดี auto turret เรื่อยๆเรื่อย
มาเก็บของก่อนเฮ้ยเรื่อยเรื่อยของดีของดีมาแลกกับบ้องข้าวหลามด้วย อย่างนี้ต้องต้องแลกกับบ้องข้าวหลามแล้ว
พี่ว่า พี่ต้องวางล่างว่ะ
เสียงเสียง ตายโอ้โห
โอ้โหเวฟไหมอืม
มาเรื่อยเทียวตาย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะแป๊บนึง
มาเป็นไรเป็นไร
ทำไมมันมาเยอะแปลกๆวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เวฟอะสิ
ไม่ไม่มันมันแปลกๆครับต้องต้องถอยก่อนพี่ มียาไหมเนี่ยขอยาสักนิดนึงก็ได้ยังดี ไม่ได้กระเป๋าเว้ย
ต้องหาดู เอ้ยเอ้ยโอ้โหมา
เดี๋ยวต้อง มาเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
จะเอาคิดเลย
เพิ่มเลือดอีกทีที่
อ๋อโอเค shotgun ดีกว่าน่าจะไหวอยู่
มาให้เพื่อนเลือดเต็มก่อน มาทีละคนทีละคน จะหนีทำไมเนี่ย ชอบเดินหนีจังเลยเนี่ย อุ้ยนี่ไงใช้แล้วไม่เสียด้วย
เออ
อีกทีทีที่ให้เต็มให้เต็มเอออีกอีกคนอีกคน
โอเค ข้างหลังมี Assault Rifle
ไอ้เศร้าเหรอพี่
Assault tier สอง
ปืน อ๋อ tier สองไม่เอาดีกว่าปืนนี้ดีสุดละ tier สอง
เดี๋ยวพี่หาดูด้านหลังกัน มี
ได้ฮะ
ไม่มี
มีตรงนี้มีบาซูก้าพี่เอาไหมพี่มาเอาดิ
โอเคเดี๋ยวไป ป้อมปืน
ผมจะมาไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นผมมาก่อน อ๋อ
ตรงนี้ไม่มีแล้วข้างหลัง เฮ้ยเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมงานเหมือนจะเข้า
โอเคเคลียร์
มาเอาพร้อมอะไรวะ โอเค
วางป้อมปืน
โอเคฮะอุ้ยกระเป๋าเดียวนี่เต็มเลยแป๊บนึงวางของก่อน
ต้องพร้อมแล้ว เปิดรถไฟได้นี่คือวิ่งอย่างเดียว
ไม่ได้เราเล่นสองคน ใช่ผมมียาโอ้โหกระเป๋ายาเพียบบอกเลยของของมีเยอะ มา ของมันน้อยจังเลย
ยาอันหนึ่งว่ะเอามาเร็วมาเร็ว
แป๊บแป๊บพี่กำลังไป มียาตรงนั้นเอ้า
โห
อ๋ออยู่ตรงนี้โอเคนึกว่าอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อหมดยังพี่
ยาเหรอ ของอะนะ
ของของใช่ของของหมดยัง
อ๋อของหมดแล้วของหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ หมดแล้ว
เสียดายว่ะอยากได้ไอ้ไฟฟ้ามากกว่า
โอ้ โอ้ย เสร็จไฟฟ้าไม่แค่อันเดียวพี่มาเลยดีเลย
โอ้ยทำใจ
พี่มองข้าวหลามโอเคมาถล่มให้หนักเลยเดี๋ยววันนึงขอเพิ่มกระสุนก่อนกระสุนจะหมด ต้องพร้อมละ
น่าจะวางตรงนี้ไฟฟ้า
ใช่
แล้วก็
ป้อมปืนใครมาวางตรงนี้เนี่ย
ผมวางข้างบน มันจะได้นี่
ไม่ป้อมปืนอ่ะป้อมปืนนี่อันเนี้ยไม่ใช่ป้อมปืนออโต้นะพี่ป้อมปืนนี่ทำไมมาวางตรงนี้วะ
อ๋อ
เรื่องนางอยู่แล้ว
อันนี้ผมวางไว้ให้อะเพราะว่า
อ๋อ
ต้องเคลียร์แล้วล่ะเอ้ยหลังหลังหลัง
เฮ้ย
โอเคเคลียร์
อุ้ยเรียบร้อย
อุ้ยมา
เอาแล้วเอาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วมาฉีดยาแป๊บ
เฮ้ยบูบูบูเอาได้ป่ะเอาได้ป่ะ
ไหนพี่เอามาเลย
อุ้ยชิบหาย
นี่ไหน มาเลยพี่นี่ก่อนนี่ก่อน
เอ้าไอ้เหี้ยปีน
เอ้า
<laughs> ปีนแล้วก็ยังโดน โอ้ตายไหมเนี่ย
ไม่ตายวะไอชิบหาย
โอ้ เออเออ เออ
โอ้ชิบหายตายตาย
โอ้ยติดเชื้อด้วย
พี่พี่รอดไหมเนี่ยพี่รอดไหมเอ้าไม่รอดอีกยังไงพี่ก็ตายว่ะ
ไม่ไม่รอดอะยังไงก็ติดเชื้อ
เฮ้ยตายตายตายเฮ้ยบูบูเฮ้ยขึ้นบันไดแป๊บเอ้ยบูมันจับเราไม่ได้มันขึ้นบันไดไม่ได้มันโง่
อือ เรียบร้อย ตานเอาไว้ตานเอาไว้โอ้หนึ่งนาที
อ่า จะไหวไหมเนี่ย โอ้ยไม่น่าจะได้ อาจจะได้เลือดจะไม่ เอ้ยเอ้าเอ้านึกว่าเกิดใหม่ชิบหายเกิดมาเป็นซอมบี้ พี่มียาอยู่ใช่ไหมในตัวพี่นะ
มีมีมีทรงศพพี่อะ อยู่ข้างล่างมั้ง
โอเค โอ้นี่ไงนี่ไงจริงด้วย
เออนั่นไงนะเออ
เก็บไว้พี่เก็บไว้พี่ เอาไว้ฮิวตอนจำเป็นอีก
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังโอ้โหเพียบเพียบ
โอ้ฟาก
หิวป้อมปืนป้อมปืนทันไหม
เฮ้ยป๊อป เฮ้ยเร็ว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 มันมาแล้ว จังหวะต้องเลื่อยแล้วจังหวะเนี้ย
โอเคใกล้ละสิบวิสิบวิ
พี่อีสิวิสิวิอีสิวิ เร็วเร็วเร็ว ลุ้นลุ้นลุ้น
ตานเอาไว้ตานเอาไว้
ทำไมอยู่ไว้อยู่พี่ถ้าเกิดมันไม่มีตัวพิเศษมาตรงตอนจังหวะตรงจังหวะนี้ชิบหายเลย
โอเคสปอน
โอเคมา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 
เออไปเร็ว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 เออไปเร็วโอเคพี่กดเองพี่กดเอง
เออ โกโกกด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 
พี่กดเองเอ้ย
ดู ทำได้ไงตัน
เอ้ยกดกดเอาเอากดสิ โอเคลงล่าง
ไปเลยพี่ ผมรอแล้วเนี่ย
ลงล่าง อุ้ยอย่าขวาง ตูม
ไปไปไปเออฉีดยาแป๊บวิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่งยาว <laughs> วิ่งยาว
เล่นแล้วจ้าทิ้งบอทแล้วไอ้เหี้ยบอทช่างแม่ง
แวบ
เฮ้ยกันเฮ้ย
อืม
อย่าอย่าอย่าพี่พี่พี่นึงผมขอพี่คุ้มกันผมหน่อย
โอเคโอเค เฮ้ย
มาข้างๆ
เคลียร์โอเคเรียบร้อย เฮ้ยไอ้สกีมาหาเอ้ย
ไป
ถึงไหมถึงไหม
ไหนวะเฮ้ยพูดมากเหรอสต็อปไปเลยพูดมากเหรอ
นี่ไงเนี่ย เรียบร้อย
ชัดดาว
ตรงนี้ขึ้นไป
โอเควอลสีแดงไม่มีไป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 
เอ้ย Compact Shotgun โอเคไม่เป็นไร
Let's go เสียงเสียงไหนวะ
โอเคหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าวิ่งปิดประตูเลย
เร็ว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 ปิดแต่บอทก็ warp มาเออบอท warp มาได้
ตรงนี้ หลังจากนี้เป็นพิพิธภัณฑ์มั้ง
น่าจะใช่พี่
โอเคตรงนี้ย่องได้ย่องได้
โอ้ยตรงนี้ใช่เลยก็นึกผมขอดูปืนก่อนเฮ้ย
คลาสสิก
พี่เอาปืนนี้มากับผมมาจะได้เก็บฝูงเร็วๆหรือพี่จะเอาปืนนั้นมาใช้ก็ได้แล้วแต่
พี่เอา shotgun ดีกว่า
เนาะเก็บเสียงอ่ะปืนผมไม่เก็บเสียงนะ แตกหนึ่ง
อย่าวิ่งก็พอ
กว่าช้าๆโอเค มันมันอยู่ข้างบนกันหมดเลย ใช่ไหมใช่จริงๆด้วย
อืม
นี่ไง ซอมบี้มันจะมาแต่ข้างหน้าอย่างเดียวใช่ใช่ตรงนี้ใช่เลยเราต้องนี่ แต่ไม้ไม่ธรรมดามาเยอะตรงนี้มีเรื่อยพี่
ยังไม่ได้ใช้นี่เลย อาร์ พี จี พี่ต้องเซฟไว้ ตรงเรืออีก
ใช้ไว้ตอนตอนนึงก็ได้พี่เดินไปเดินไปน่านไม่เดินก็ขึ้นยัง้ไงก็
โอ
ข้างหน้าพี่ผมจังหวะนี้ต้องเลื่อยนะจังหวะนี้
วิ่งเลยวิ่งเลย
มา งั้นงั้นไถครับไถไถไถยาวๆไถยาวๆเออนี่ไถไถวิธีไถ
คนชอบไถ
เปิด มันต้องไถแล้ว มาเก็บอีกต่อไปต้องต้องอันนี้โอเค
เอาเปล่าเดี๋ยว
เอาไปปืนอะไร เอเคเอ้ยอันนี้อันนี้นะทีละคนทีละคน เออ โอเคเอาให้เต็มเอาให้เต็ม มาบอทบอทบอท มาเออเรียบร้อยเต็มละมา ไป เอ้ยมีกล่องมีกล่องนะเด้อ
ข้างหน้ามีกล่อง ข้างซ้ายก็นู่นก็มี
เรื่อยสองของดีเลย
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้พี่ขอแล้วกันพี่ขอสโมก
แล้วมีของด้วยเอ้ยมีปืนระเบิด เยอะเลย เอ้ยตรงนี้ เอ็ม โฟร์ อู้ปืนดีเอ้ยมีมีไซก้าด้วยเดี๋ยวเอาไซก้าดีกว่า
โอเค
เอาไปปืนนี้ดีกว่าโอเค
โอ เค
ไปปืนนั้นไปเลยผมเอานี้ดีกว่า เฮ้ยพี่อย่าลืมนะเคมอมา
จัดไป
เคมอเคมอ ขอฝันจะเป็นจริงแล้วนิดเดียว แล้วก็ป้อมปืนด้วยโอเค เราต้องไปอย่างช้า
เมื่อ รถเขียวรถเขียว
ๆไปช้าๆไปช้าไปช้าๆไปช้าๆ
อุ้ย โอเคพี่รออยู่
อุ้ยเคมอต่อหน้าเลยอุ้ยเฉียดตายนิดเดียว
เฮ้ยสกีมสกีม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค โอ้ข้างเข้า ตุ้ม อ้าวไม่ตุ้ม
ตู้มันมันยังไม่ตู้พี่เก็บไว้ก่อนเก็บเคมอไว้ก่อนอย่ายิงอย่ายิงของดีเคมอ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
โอเคโอเคเก็บเก็บเอาป้อมปืนก่อน เดี๋ยวนะวะ
โอ้โหข้างเข้าข้างเข้า วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหมอุ้ยล่วงหนึ่งชิบหาย
เอ้า
พี่ว่าเข้าดีกว่าพี่
เอ้าอยู่นู่น เราเราเราไม่ไหวเราต้องเข้าก่อน แค่เพิ่งกด ready รอรอรอนี่เกิดก่อน
อุ้ยอุ้ยเสียงยิงขายิงขา
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหจะเทคดาวซะหน่อย
แตกเรียบร้อย อ้าวเพื่อนเราเกิดพอดีโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเสียงเสียง ไม่ตายซ้ำอ้าวเรียบร้อย
ยายา
เราต้องฮิวให้บอดก่อน โอเค ได้อยู่ได้อยู่
โอเคเดี๋ยวพี่เตรียม
มาทีละคนทีละคน
ของแบบ
โอเคเราต้องเอาไปวางตรงนั้นพี่จุดเรือ เราต้องไปวางจุดเรืออย่างเดียว
ไว้ตรงนี้ก็มียาอีกอันหนึ่งว่ะ
เก็บไว้เลยพี่เก็บไว้เลยเดี๋ยวใช้เลย
เดี๋ยว
วันนึงหาของเอาไปวางจุดชิบหายงานเข้าอีกแล้ว
เลือดหัว
ป้อมปืนโอเค
โอ้ย
มาจุดเนี้ยเออเราอยู่จุดนี้ดีกว่าแคมป์จุดนี้ เฮ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมตาย
ไหวไหมไหวไหมอุ้ยบูมาบูมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยผมผมข้ามกำแพงไม่ได้ติดกำแพงครับชิบหายข้ามเอ้ยอ๋อตีไปตีมา
โอ้ยจุกบูก่อนจุกบูจุกบู โอเค
เอาแชลมเอ้ยช้าช้าช้าแป๊บแป๊บแป๊บ
ฟัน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  ฟัน โอเคมันโดนบอดแทน
เออ
เรียบร้อย
เราไม่ไหวเพราะว่าเราต้องแคมป์ตรงนี้พี่เดี๋ยวมีมีของอีกไหมพี่ตรงพี่มีอะไร
บูบ้า
เกี่ยงอะไรวะ
ต้องมี
อืมอะไร
ชาร์จสิวะไม่มีเลยเหรอวะเป็นไปได้ไงเนี่ย
พี่ตรงตรงพี่ตรงนี้มีอันเนี้ยเอาไหมพี่กระเป๋าอ่ะพี่ต้องใช้ไหม
เปล่าแหละ
กระเป๋าเนี่ย
ยาเหรอ
เออใช่พี่เอาไหมพี่กระเป๋ายาพี่มันเป็นกระเป๋าไอ้เนี่ยกระเป๋าของของเราอ่ะ
อ๋ออ๋อของปลานะมีแล้วมีแล้ว
ใช่ มีใช่ไหมโอเคยิงให้พี่ก่อน
โอ้โหทำไมของมันน้อยจังวะ <laughs> อันนี้ก็ nerf
เรามีแค่ป้อมปืนแค่นี้ก็ดีแล้วพี่
nerf อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้
เราต้องแคมป์ตรงนั้นพี่ตรงนี้ผมอยู่เนี่ยตรงนั้น
โอเค
เราต้องอยู่หลังหลังนี้รอเรือมาเราจะได้รอดพี่มามารอรออันนี้ก่อน มามากดกดเลยกดเลย
มาแล้วมาแล้ว
ต้องรีรอ มาเรามีแค่เนี้ย ไม่มีรั้วไฟฟ้า แล้วกล่องนั้นพี่พี่เอาเป็นของอะไรอ่ะกล่องนั้นน่ะ
กล่องไหนอะ
กล่องไหนที่อยู่ข้างบนตรงนั้นน่ะพี่มันเป็นกล่องอะไรเหรอ
มาร์คให้หน่อยได้ไหมตรงไหนอะ
มันนึง
บนบ้านเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนะ
บ้านแดงอะ
พี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นกล่องอะไรพี่
อ๋อ กล่อง
กล่องอะไร
ลวดลวดลวดเออใช่ลวด
อ๋อลวดไม่วางตรงแถวตรงนี้พี่
วางไว้แล้วพี่วางไว้ตรง อ้าวลวดตรงไหนวะนี่เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระสุนก็ค่อยไปหยิบเอาตรงนู้นก็ได้เอาป้อมปืนเสีย
อุ้ยโอ้โหชิบหายมาเพียบเลย
แป๊บแป๊บตรง แคมป์ตรงนี้ดีสุด
อย่าให้พังรั้วมา
โอ้โหปลาอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มายิงยิงฝั่งนี้วะเสียงมาจากทาง นู้นทางนู้นโอเค
โหข้างหลังเข้าอีก
มา เติมกระสุนก่อนกระสุนมันหมดได้นี่หว่าลืมไปเดี๋ยวเดี๋ยว
บาซูก้าบาซูก้าโอเคตรงนี้
เดี๋ยวใช้ใช้ของที่มันเป็นอาวุธยิงอันนี้ให้หมดก่อนดีกว่า อุ้ยหลังหลังหลังเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยบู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 
กดกดกดลืมกด
ชาร์จมาชาร์จมาโอเคมาแล้ว
อ๋อเกือบโดนเกือบโดน ไปผมไปกดนั้นก่อนผมไปกดนั้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เออเออเจ็บเจ็บ
โอ้ชิบหายมาเยอะมาเยอะ เหมือนมันจะชาร์จใคร
ไม่ได้เออถอยก่อนหรือเปล่าพี่ถอยก่อนถอยก่อน
โอเคโอเค พี่จุกผีให้ ต้อง บาซูก้าแล้วอย่างนี้
ตรงตรงนี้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 ตรงเราต้องจุดแคมป์ตรงนี้ที่เดียวพี่ไปที่อื่นไม่ได้แล้ว
พี่จุกผีให้ไงจุกผี
ล่อผี มาเลยสิวะ
โอเค ไอ้ไทก้าอยู่ไหนวะพี่ลืมอ่ะ
อ๋ออยู่ตรงนู้นผมวางไว้อยู่
โอเคเจอละ สองข้างเลยวะ
ใช่พี่ หืมอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยระเบิด
อ้าวตายตายตายซ้ำ
โอ้ยโอ้ยมันจุก ตามตามติดยิงมาจะ
เฮ้ยบูมาพี่บูมา
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยรีเครื่อง โอ้ย Lurker
ไปไปไปถอยถอยรีเครื่องรีเครื่อง
เรียบร้อย
บอทอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เอาบอทเพื่อน
<laughs> โอ้ยข้างเข้าข้างเข้า
ได้อยู่ไอ้ตัวนี้ได้อยู่เหลือใกล้ถึงแล้วนิดเดียวความฝันจะเป็นจริงแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยยิงยิงเออยิงมันยิงมัน
โอ้ยนี่ก็ถึกเหลือเกิน
เออตายเรียบร้อย เฮ้ยใครเขาเขาไกลบอทไม่ได้
โอ้ย
อ่าใครมา
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวล่วง
เอาปืนปืนพัง เพื่อนแทงเพื่อนแทงโอเคเพื่อนแทงลาลาเอานี้ให้
เนียนแป๊บ
มามารอรอใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนิดเดียว
เอ้ย วันจะเป็นจริง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย เอาวะเอาวะเอาวะ
โอ้ยกระสุน
เฮ้ยมาละแป๊บนึงแป๊บ กระสุนจริงว่ะกระสุนจะหมดแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยใครมาอย่าอย่าพี่แอนดูนึงเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่ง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  ใครวะเนี่ยโอ้แขกรับเชิญ
โอเคเรียบร้อยเอ้ยวิ่ง
วิ่ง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 
สโมกไปแล้วจ้า
โอ้ยสุดยอดเลยวินละจ้านะเพิ่มเลือด อุ้ยสี่สิบไม่มี
เห็นไหมไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากจริง โอ้ยครั้งแรกครั้งแรกนี่เขาผมบอกแล้วแค่
Yeah
warm เออครั้งแรกแค่ warm
ยี่สิบกว่านาทีว่ะ
ทำเวลาได้ดีเราเรา run หรือเปล่าพี่เราเล่นดัน run หรือเปล่า run
<laughs>
เป็นเชี่ยติดปากวะ ได้ยัง เฮ้ย ได้แล้วเว้ย ไปซื้อแล้วจ้า skin ของ
โอเคครับผม
แป๊บช้อปปิ้งแป๊บ
ช้อปปิ้งกันให้เรียบร้อย แล้วไว้เจอกันอาทิตย์หน้า
นะ